บุหงาส่าหรีนะคุณผู้ชมการพบกันนะครับของนี่เลย พระเอกเคมีสาธารณะนะครับอย่างหนุ่มเจนนะครับ
อืม
เจษพิพัฒน์แล้วก็พระเอกหนึ่งคนแล้วก็เป็นหนุ่มปั้นจั่นปรมานะครับที่จะมาแบบว่าพิสูจน์รักแท้กับนางเอกคนนี้ครับกับสาวปรางกัญญ์ณรัณคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สองนะครับของสาวปรางนะครับเพราะก่อนหน้านี้เธอนะครับเป็นนักแสดงอิสระใช่ไหมครับแล้วก็มาประเดิมละครเรื่องแรกกับเรื่องฟ้าเพียงดินตอนนั้นกับหนุ่มฟิล์มธนภัทรบอกเลยว่าปังมาก
อืม
ไม่นานนะครับช่องวันก็เลยบอกว่าสานต่อความปังนะครับส่งเป็นนางเอกเรื่องที่ 2 กับเรื่องนี้นะคุณผู้ชมเรื่องนี้นะจะ on air นะครับต่อจากละครวิวาห์ฟ้าแลบนะครับที่ตอนนี้กำลังลงจออยู่เพราะก่อนหน้านี้ช่องวันเรื่องละคร rerun มาก็เป็นวิวาห์ฟ้าแลบ
อืม
นำแสดงโดยสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์แล้วก็หนุ่มโตโน่ภาคินนะคุณผู้ชมผลิตโดยค่ายของพอดีคำของพี่ธงธงชัยนั่นเองนะคุณผู้ชม
จ้ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะใกล้ลาจอนะ
อืมอืม
แล้วก็เขาเลยส่งเรื่องบุหงาส่าหรีมาคุณผู้ชมไม่ rerun แล้วเพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะเป็น rerun หรือเปล่าเพราะหลาย หลายช่องอ่ะเขาส่งละคร rerun มาไงแต่ว่าช่องวันบอกว่าเบรกละคร rerun ต้องพังงาดละครหลังข่าวเพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องยอมว่าละครหลังข่าวทางช่องวันอาจจะซบเซาลงไปบ้างนะ
อืมอืม เออ อืม
ก็เลยต้องมาดูกันว่าเรื่องนี้จะมาแบบว่ากู้หน้ากระชากเรตติ้งตั้งแต่ ให้กับทางช่องวันได้หรือเปล่านะแต่ดูจากพล็อตนะ
เออ
ดูจากแบบว่าการแต่งตัวนี่น่าดูมากนะ
อืมอืม
นี่ก็อาจจะเป็นแบบว่า เรียกว่าเป็นบุหงาส่าหรีใช่ไหมอาจจะเป็นวันแนวทางใต้นิดนึง
อ่า
นี่เลยจะเป็นแบบว่า ย้อนยุคนิดๆแต่มีการ อบอวลกับการแบบว่า ของคนใต้ <laughs> กลิ่นอายจะบอกว่ากลิ่นอาย
เออเออ
นี่เป็นเคมีใหม่นะกับหนุ่มนี้เลยกับหนุ่มเจกับสาวปางคุณผู้ชมน่าดู
อืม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 
เห็นนะว่าน่าจะ on air ปีไม่ใช่ปีหน้าจะบอกว่าเดือนหน้า
มันก็ใกล้แล
แล้วใกล้แล้วก็จะมีการบวงสรวงด้วยคุณผู้ชม
้ว
แล้วเขามีแซวบอกว่า ปรางไปที่ไหนปั้นจั่นก็จะไปตามที่นั่น
เออ
เพราะก่อนหน้านี้เขาเล่นละครเป็นมาคู่จิ้นกันตั้งแต่เรื่องบุพเพสันนิวาสไงแม่หญิงจันว่าใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็ สาวปรางมาช่องวันหนุ่ม
กับอะไรไม่หญิงจันวาดกับอะไร
เดี๋ยวมา แล้วก็หนุ่มปั้นจั่นก็เลยตามมาด้วยมาแบบว่าไม่รู้จะคู่กันหรือเปล่าในเรื่องนี้นะ นี่ต้องไปดูกันว่าเขาบอกว่าพิสูจน์รักแท้ลุ้นความรักนับแต่วินาทีแรกที่ผ่านพบเขาและเธอ เกิดมาเพื่อรักกันได้อย่างไรต้องติดตามนะคุณผู้ชม ก็ไปลุ้นแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วอ่ะความรักของเขาและเธอจะเป็นเช่นไร
เออ
อาจจะเป็นแบบว่ารักเรา ไม่ตรงกันหรือไม่ก็เราสองสามคนก็ได้
รักเราไม่ตรงกัน
ก็ต้องลุ้นไงว่าจะตรงกันหรือเปล่า
เป็นผู้กำกับไม่ได้นะเป็นผู้กำกับไม่ได้
น่าดูมากเลยเรื่องนี้นะก็ต้องติดตามว่าสุดท้ายแล้วว่าจะมาแบบว่ากู้หน้ากับทางช่องวันได้หรือเปล่าคุณผู้ชม Okay.
อื
เพราะว่าแล้ววันจันทร์อังคารก็จะเป็นดวงใจจอมกระบี่ไงก็เป็นละครฟอร์มยักษ์เหมือนกันแต่ว่าอาจจะแบบว่า
ม เออเออ
สองตอนที่ผ่านมาอาจจะดูแบบว่ากระแสเบาบางไปนิดนึงผิดคาดไปหน่อยืแล้วเรื่องนี้ก็ต้องมาติดตามคุณผู้ชม
อ ม
อะไรที่แบบว่าไม่คาดหวังก็จะกลับแบบว่า
อืม
ไม่ผิดหวังก็ได้เราก็ไม่รู้ไงเราหลายเรื่องคาดหวังก็อาจจะว่าผิดหวังก็ไม่รู้ไงตอนให้คนดู
Okay.
<laughs>
ตัดสินนะ
ดิฉันกำลังประมวลผลสิ่งที่พี่ของดิฉันได้พูดออกไป
ตอนให้คนดูตัดสินนะครับเรื่องนี้นะแต่สาวปรางมาลุคนี้ก็คือหวานมากนะหวานละมุนมากคุณผู้ชม
อื
ฮอตจริงๆมีทั้งเพลงมีทั้งละครจะ
ม
on air คุณผู้ชมขาดอย่างเดียวหรือเปล่าอะไร
จ้า อะไร
สี่ห้องหัวใจไม่รู้โสดหรือว่ายังไงนะ
<laughs> เอาต่อเร็วเอาให้จบเอาให้จบ
ก็ต้องติดตามแล้วกันนะส่วนหนุ่มเจก็ไม่
อืม
Okay.
ต้องพูดถึงสี่ห้องหัวใจก็เป็นสีชมพู
เออ